สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2023 กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่เห็นแหละ Short Term Bias เป็น Imbalance Down อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น Seller Control Market อยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกอะไร ที่ราคานั้นจะลงมาทำ New Low นะครับ แล้วก็ลงมาสู่ Medium Time Frame Low เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ซึ่งบริเวณนี้ Buyer กลับเข้ามา Active ตอน First Test อย่างที่เราคาดการณ์เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Short Term ยังเป็น Imbalance Down อยู่ก็จริง แต่ที่นี่เราจำเป็นต้องระมัดระวัง แม้ว่าจะเป็นการ short ก็ตาม เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับ ควรรอราคา pullback แบบนี้ ขึ้นไปด้านบน จากนั้นค่อยหาจังหวะ short น่าจะดีกว่า ตราบใดที่ราคานั้นยังไม่เบรกขึ้นไปเหนือ 08013 นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าราคาติดอยู่ใต้ pre-market resistance ก็จะมีโอกาสสูงอีกนะครับ ที่คราวนี้ medium time frame อาจจะต้องเปลี่ยนจาก balance phase ไปเป็น imbalance down ตาม short term ไปด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นราคาเบรกค่อนข้างชัดเจนลงไปใต้ initial support นี่คือยูโรปอนด์ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ที่ราคานั้น break down ลงมาใต้ balancing 9 วันนี้นะครับ short term เป็น imbalance down เพราะฉะนั้นตอนที่ราคา pullback กลับไปที่ area breakdown เราจึงเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น high probability trade setup นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาค่อยๆลงมาแล้วก็ลงมาใกล้กับ medium time frame low มากพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราเห็นที่ยูโรนะครับ ถ้าราคานั้นลงมาถึงบริเวณนี้จำเป็นต้องระมัดระวัง ถึงแม้ว่าจะเป็น short side ก็ตาม ถึงแม้ว่า short term จะเป็น imbalance down ก็ตาม เพราะว่าบริเวณนี้เราอาจจะเห็น reaction จาก buyer โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน first test นะครับ ถ้าหากว่าราคายังโฮอยู่ใต้ 23866 ได้ short term จะยังเป็น imbalance down อยู่ แต่ถ้าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ 23866 ก็จะมีโอกาสสูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะ develop กลายเป็น fail breakdown pattern ซึ่ง fail breakdown pattern เป็น bullish pattern นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ ปรากฏว่าราคาสามารถ break down ลงมาใต้ balance 5 วันนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น short term จะต้องปรับจาก balance phase ไปเป็น imbalance phase นะครับ ซึ่งเป็น imbalance down แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือว่า ตอนที่ตลาดนั้น break down วันแรก เราจะมองเพียงแค่ว่านี่เป็นเพียงความพยายามในการ break down เท่านั้น จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับวันนี้นะครับ ว่าราคาจะมีปฏิกิริยายังไงที่ area breakdown เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่ใต้ initial resistance โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ 1963.155 การ breakdown ยังสำเร็จอยู่นะครับ แล้วก็ short term bias จะเป็น imbalance down อยู่ นั่นแปลว่า seller น่าจะกลับเข้ามา active ได้ ส่วนจะเบรกลงมาทำ new low หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าราคา pullback ลึกขนาดไหน ถ้า pullback แค่ initial resistance มีโอกาสสูงนะครับที่จะลงมาทำ new low ได้ แต่ถ้าต้อง pullback ลึกกว่านั้น ก็อาจจะไม่ได้ทำ new low ก็ได้นะครับ ในขณะที่ถ้าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ 1963.155 ก็มีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ develop กลายเป็น fail breakdown pattern ซึ่งเป็น bullish pattern นะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ short term bias ก็เป็น imbalance down เช่นเดียวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ seller กลับเข้ามา active แล้วอาราคานั้นลงมาที่ medium time frame low จึงเป็นเรื่องที่เราคาดการณ์ได้ล่วงหน้านะครับ เช่นเดียวกันเมื่อลงมาถึง medium time frame low ก็อย่างที่บอกไว้จำเป็นต้องระมัดระวังถึงแม้จะเป็นการ short ก็ตาม พอที่นี่ first test เราน่าจะเห็น reaction แบบที่เราเห็นตรงนี้ เห็นไหมครับ pullback กลับขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นวันนี้ short term ยังเป็น imbalance down อยู่ตราบใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้ 33027.32 แต่ก็เช่นเคยที่บริเวณ initial support หรือว่า medium time frame low จำเป็นต้องระมัดระวัง ถึงแม้จะเป็นการ short ก็ตามนะครับ เพราะยังไงก็ตาม medium time frame ยังเป็น balance phase อยู่ เราจะเห็น medium time frame ปรับเป็น imbalance down ก็ต่อเมื่อราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support ค่อนข้างชัดเจนนะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ